มา สวัสดีครับ วันนี้โทริจะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่องโอกาปองครับ หรือหน้ากากจอมลวงตา มาเปิดกันเลยนะครับ มาลุ้นกันจะได้อะไร สวัสดีครับ
สวัสดีแล้ว
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องโอกาปองกันครับ หรือหน้ากากจอมลวงตา มา ถ้างั้นเรามาเปิดกันเลยครับ อึ๊บวิ เออ มาครับ มาดูกันเลย กล่องหน้ากากจอมลวงตา
ให้พ่อช่วยแกะก็ได้นะ
ไม่เป็นไร
ให้พ่อไม่ให้พ่อช่วยสอนให้
มาดูกัน วิจะได้ โอ้ย จะได้อะไร เฮ้ยฮันซาคุ ฟูจิเดะ
อืมตัวมันอ่ะ
เฮ้ยอันนึง
อืม
อันนึงเฮ้ยโอเคได้ตัวนี้ด้วยบาจินคี
อืม
โอเคโอกาปองไฟครับ
ก็ต่อไป
มา มาเลยครับซองต่อไป มา เฮ้ยได้บาจินคีอีกแล้ว
ตัวละพันเหรอตัวละพัน
ชิโตโมชิครับ อะไร ฮูดินครับนึกว่าจะออกเป็นของเห็นฟอยนึกว่าจะออกของดี ชาดิสเฮ้ย เฮ้ยโอเคเฟสติวัลครับ
เฟสติวัล
ชาดิส ลักกี้ โอเคครับออกเป็น ลิงตัวนี้ครับอามาชิระ อึ๊บมา ต่อไปเลยครับ ถือว่าถ้าออกเป็นมามาชิ มาชิระก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคตะข่ายอย่ามาแรง นะมีลูกะ น็อกโคเลอร์เฮ้ยโอเคเฟสติวัลตัวตัวต่อไปเฟสติวัลครับ ตัวหนึ่ง ไกหน้าครับ โคลิงครับโอเคเฟสติวัลอีกตัวครับ โอกระปังน้ำครับ อืมเฟสติวัลมันจะมีหลายตัวนะครับ และแล้วมันจะมีหลายรูปแบบด้วย โอลอตครับเฮ้ยเอฟเฟกอะไร เฮ้ยอันนึง
ฮะ ปีกเหรอ
ใช่
อยากได้อะไร
แค่นึง อยากได้อะไรนะบล็อกนี้หีบ
ที่วะอยากได้เลกาซี่
ใช่อยากได้กระกาซี่ก็อยาก
อ่ะหีบ
ไซโคนครับ
เอาใส่ขวด
โอเค ไซโคนเหมือนจะออกเยอะอย่างครับ โอเคได้ยูกิวา วาราชิก็ถือว่าโอเคครับ เอ่อได้ไอรอนบัดดิ้งครับ ยูกิบาราชิครับโดรันจิครับ โคโดล่าโอเคยูกิเมโนโกะครับตัวนี้เลย ตัวนี้แหละมาคู่และยูกิเมโนโกะ ก็จะไปเล่นกับคูชินะครับ
อืม
ก็คือแบบจะขวางแล้วก็จะหยอดสิบไปเรื่อยๆครับ เห็ดคุ้มข้างครับบัวคุเลครับ เอมอนก้า หน้ากาก นี่จิกิหน้ากากครับเขาเรียกอย่างนี้นะหน้ากากยักษ์ครับ
กักเปียก
โอกระปองน้ำยังไม่ออก ยังไม่ออกเออโอเคเอ้ย
โอ้ ยังใช้งาน
มาแล้วครับชุกุริ คาจิชูโอเคจดเช็คงานอยู่เคซี เกลือครับเอเทโบส
ขาว
เฮ้ย มาสวอฟหน้าเฮ้ยอะไร ปิ๊ปปี้ อ๋ออ๋อไอตัวนี้ใช้ได้อยู่นะตัวนี้ใช้ได้
เลยเหรอ
ความสามารถของมันคือถ้ามีจี้มืดติดอยู่มันจะตีเพิ่มอีกร้อยหนึ่งแล้วเลือดมันจะเพิ่มอีกร้อยหนึ่งครับ
อืม
เอาไว้เล่นกับลอสได้อยู่ครับ เฮ้ยไปซูชิครับซาริคัตสึ แอมูโด เนียโรโม โดราเมชิยะแล้วออกเป็น <laughs> เกลือครับ
โอ้ที่นี้เกลือมาก
เชนเดเฮ้ยโอเคเฟสติวัลใบที่สองครับ แฮมพูล่า เดเลน มิโนคาลอสครับ
ขาหรอ
เออ ขอเออ ไว้ทางนี้ก่อนครับ มา ต่อไปนะครับ เนียโรเฮ้ยพิกซี่ครับ เนียโรโซ หรือมักกะ
เฮ้ย
เซยุ
อู้ซีริซา
เฮ้ยเขาใช้งานเลยครับ อู้บล็อกนี้ใช้ได้เลยนะครับ
ทำไรอะ
เซยุมันบอกว่าใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับก็คือใช้
ทิ้ง ทิ้งรอบแรกใช่ไหม
turn แรกก็ได้เริ่มก่อนก็ได้เลย
อ๋อ
มาต่อไปเลยครับ อ๋อลูชิบุนตัวครับตัวใหม่ เอ่อตัวนี้ชาเดส มาลุยกะ เฮ้ย
นี่ไงล่ะ
ลิง เอาไปเสริมในเด็กเซอร์ไนท์ได้นะครับ
ได้หลายเด็กเลย
แล้วก็เล่นกับยูกิมิโนโกะได้ครับ
อืม
เพราะว่ามันเจ็บสิบทั้งสองฝ่ายครับ มาโค อุ้ย อ๋อเซยุนึกว่าไอ้นั่นอีกทีโคลิง ฮิโตโมชิโอเคเลโทล่าครับ
เล่นต่อละ
เป็นเด็กป่วนครับ
อันนี้เจยุนี่ว่า
เด็กป่วนครับ จะเด็กป่วนมาเล่น เอ้ย festival อีกแล้ว จะได้ festival ไปเล่นหรือเปล่า
จะได้โอกระป๋องเขียวบ้างไหมเนี่ย
ก็จริง <laughs> อุ้ยครบแล้ว มา
ยังไม่ได้หมัดโอกระป๋องหมัดกับเขียวเลย
อ่าฮะหมัดกับเขียวใช้งานอยู่ครับ แล้วเอ้ย โอ้ย คุยบรรเลง คุยได้กับก้อนได้ครับ <laughs> แซน เนโรโม เฮ้ย ตัวนี้ใช้งานครับ คาบิชู อยากเล่น deck festival อยู่เลย อุ้ย เพราะว่า deck festival ปกติ มันจะใช้ตัวนี้แหละตีอะมันตีตาม
อืม
bench ฝั่งเรา แล้วมันจะมีความสามารถ คือถ้ามี เฟสเอ่อ Stadium Festival อยู่มันจะสามารถทำให้เรานี่แหละ ไอกลายเป็นเราตีสองทีได้เลย
อืม
เฮ้ย ตัวนี้ใช้งานอยู่เล่นกับไอ้นี้ได้ โอกาปอง เฮ้ยอะไรนะ
ให้คะแนน
อิลูกาเมะใช่ โอ้ย พัดลม เด็กป่วนวิล็อกซีโอ เอซี่ เฮ้ย อิเนอินุฮะ ตัวนี้เลย โบโลโลมิวเกเลอร์
ตัวละพันอยู่ไหนเนี่ย
เนโรโซ ก่อน ใช่จริงด้วยโดลพัน
กี้
หลุดเลนหรือเปล่าบล็อกนี้
อืมจะเป็นไม่ได้
เฮ้ยอันนึงได้อะไร อ๋ออีลูกาเมนคู่หนึ่งแล้ว เอาไปเล่นได้แล้ว ความสามารถคือ ถ้าไม่ได้เป็นจากจากความสามารถของนาอะไรนะ ชื่อร่างสอง ร่างหนึ่งของนามิอิรุกะครับ มันจะไม่สามารถโวได้ บอสกอโดล่าครับ ลัคกี้ ลัคกี้ ลัคกี้โบคุเลนะ คีราฟอร์ครับ อุ้ยเหลือไม่กี่ซองแล้ว
อืม
ไม่แน่จะได้โดลพันแบบรูเลต เอส ซี อาร์ คิริน ชเดส คิบาราชิตัว เกลือครับ ตัวละเพาต้องมาสักตัวโอกาปองย่าต้องมาสักตัว เพชรคุ้มข้างโดลันจีเฮ้ย
ไม่กล้องไม่โฟกัสโลกอืม
เสียค่ะ
ด้วย
โอนิโกริครับ มาครับต่อไปนะ โอเคโดรามิชิยะครับ โคโดล่า วิก้า ยาบาโซวะ เพโลลีนครับ มา ซองต่อไปครับ อุ้ยเจมี่ทาวเวอร์ครับ โคฮารุบี เอ่อ ด็อกโคเลอร์ ออกเป็นเกลือครับกาเอน่า อยู่ไหนเนี่ยบล็อกของ ต่อเลยครับ ฮิมานัท เอเทโบส ดารุ มะกะครับ เอ่อโคลิงออกเป็นโลบุชินครับ เกลือมากเลย ดูสิจะได้อะไร สายซองสุดท้ายเอ่อเหมือนจะมีความหวังอยู่นะ เฮ้ยซารุโนริอุ้ยอุ้ย หน้ากากยักษ์ครับ ซารุโนริครับ บอลลอนครับ อุ้ยเฮลาคอสครับ ปึ๊บ อาซิบาโอซารุโนริครับของใช้งานพร้อมพัฟของใช้งาน เฮโรบอลครับอุ้ยซองสุดท้ายแล้ว
โดดพันยังไม่มาเลย หน้ากากเขียวก็ไม่มา
หรือ
อืม
ซองนี้ มันตัดสินอยู่ที่ว่าจะได้โดลเพา โปรฟินมีไหมบอกนี้
มีฟินทอง
ธรรมดา ธรรมดามีไหม
ไม่มี
ถ้ามันตัดสินอยู่ที่ว่า โดลเพากับหน้ากากเขียวครับ ซองสุดท้ายหรือหน้ากากหินครับ ของนี้ตัดสินอยู่แค่นี้เลย โคโดล่าครับ คาจิชูครับ เฮ้ย ฮิตลาน
ไม่เอาไม่เลย
อันนี้ไม่ได้เลยเลยครับที่พูดมาทั้งหมด เออ เอ่อวันนี้ก็การ์ดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เกือบจะได้ deck ไปเล่นหนึ่ง deck นะครับ คือ deck festival ครับ แต่ถ้าอยากจะจัดได้จริงๆวันนี้อาจจะจัดเป็นยูกิเมโนโกะได้นะครับ เป็น deck แบบ control นะครับ เอ่อถ้าของวันนี้ก็ถือว่าดีแบบกึ่งกลางนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่องโทริพานั่งรถไฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ